สวัสดีกับคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับผู้ผม T.Monster Tvคุงนะครับวันนี้จะมารีวิวไลอานะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้นะครับนะ ก็คลิปรีวิวซีรีส์ผมขอแจ้งตรงนี้ก่อนนะว่าผมจะทำทีละซีรีส์นะก็จะทำตั้งแต่ อันแรกก็จะเป็นของริวคีกันก่อนนะครับแต่ผมจะมาทำไฟต่อนะฮะเกิดจบพวกริวคีแล้วนะก็จะทำตามลำดับเนาะก็ คูกานี่อาจจะแบบหลังๆเลยมั้งนะเพราะว่ามันตัวก็เยอะ combo มีอีกนะก็คือแบบ อีกยาวคูกานะครับก็ จบริวคีทุกตัวก่อนถึงจะไปเริ่มของไฟนะครับนะก็จะทำทีละซีรีส์เนาะก็แจ้งตรงนี้ก่อนนะครับใครขออะไรมาก็ต้อง ขอโลกริวคีกันก่อนนะ <laughs> ถ้าเกิดไปขอโลกไฟก็อีกยาวครับนะถ้าเกิดให้รีวิวแต่ละตัวในโลกริวคีได้หมดนะเพราะว่า ผมทำริวคีอยู่แล้วนะก็ตอนนี้นะครับในตอนนี้นะณตอนนี้นะครับนะ ก็จะรีวิวเหมือนเดิมนะคือตอนนี้ก็จะ สอนด้วยว่าใส่เกียร์อะไรดีบ้างนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับนะเฉพาะตัวนะครับผมนะก็จะเป็นเกียร์ที่ว่าสามารถหาได้ด้วยนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันเพื่อไม่การเสียเวลานะก็นะครับนะตัวนี้แล้วกันนะ เราลองตีปกติก่อนนะ damage เท่าไหร่นะครับผม ก็โอเค damage ประมาณ85นะ ต่อครั้งนี่นะครับผมต่อมาเราคลิกขวาดู นะคือ ตัวริวคีมันเป็นตัวเก่านะครับเป็นโลกเก่าก็คือแบบคลิกขวาจะไม่ค่อยมีอะไรนะนอกจากต่อยแบบนี้นะครับผมนะบางตัวนะเฉพาะบางตัวนะ โอเคลองที่ skill กันเลยนะ skill E damage ประมาณ644นะถือว่าแรงใช้ได้นะ skill E เลยอ่ะ นี่นะครับโอเคนะก็ประมาณนี้นะครับต่อมาลอง skill R จะเป็นการเรียกฟองสบู่มานะแล้วก็สามารถ โจมตีมอนได้ด้วยนะเห็นไหม damage hit ละ95นะครับ ฟองสบู่นี้เรามันสามารถมีความสามารถพิเศษด้วยนะถ้าเกิดเราเข้าไปมันจะฮิวเราด้วยนะเห็นไหมเห็นไหมเลือดผมขึ้นเห็นไหมครับนะก็เป็นตัว support นะ คือว่าสามารถ support เพื่อนได้ด้วยนะนี่นะครับหรือว่าเอาไว้แบบดักมอนนี่เห็นไหม มอนก็จะเคลื่อนที่ช้าด้วยนะครับนะก็ประมาณนี้นะโอเค ลอง skill C กันบ้าง ครับ <laughs> ทำไมมันมีมา2ตัววะ โอเคมาเดี๋ยวลองใหม่นะฮะเพราะว่าตะกี้ตัวนั้นมันวิ่งมาหา ประมาณ475ครับก็ประมาณนี้ก็ถือว่าแรงอยู่มั้งครับ <laughs> นะก็ถือว่าแรงเพราะเกิดไม่มีเกียร์นะครับ โอเคต่อไปลองอีกรอบนึง ก็เท่าเดิมนะครับก็เป็นการเรียกกระเบนออกมาแล้วก็พุ่งโจมตีนะโอเคต่อไปลอง ulti กันเลย เป็นการที่เราขี่กระเบนนะแล้วก็ ถึงเวลาหนึ่งมันก็จะระเบิดนะก็ทำ damage ใส่ศัตรูนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวลองอีกรอบนึงนะรอ CU cooldown แป๊บ 2,000 ได้ไหม ตะกี้ 1,700 ประมาณ 2,000 กว่านะฮะเกิดมันระเบิดทันทีอ่ะประมาณ 2,000 นะครับประมาณนี้นะโอเคก็เรียบร้อยแล้วรีวิวหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองใส่เกียร์กันเลยนะ เกียร์นี้ผมน่าจะต้องไปลองตรงนู้นเพราะว่าตัวนี้มันน่ารำคาญนะฮะ ตัวนี้ไม่มี skill จับก็เลยไปลองตรงนู้นได้นะฮะ ถ้าตัวไหนมี skill จับต้องมาลองกับม่อนนะเพราะว่าตรงพวกนี้มันจับไม่ค่อยได้เนาะ โอเค เราลองใส่แค่เข็มขัดกันก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็นะครับ เข็มขัดก็จะ ผมไม่อธิบายแล้วกันเดี๋ยวให้ดู damage เลยนะถ้าเกิดมีเข็มขัดเฉพาะตัวนะครับอันนี้เข็มขัดไรอานะ เดี๋ยวลองดูนะตีปกติเท่าเดิมนะคือแบบอาจจะไม่ บวกโจมตีปกตินะตัวนี้นะครับน่าบวกที่ skill มากกว่านะ มาลอง skill E ดู โอ้โหขึ้นมา 1,400 เลยคือแบบขึ้นโอ้โหเกือบเท่าตัวนะฮะ คือแบบแรงขึ้นเยอะเลยนะสำหรับ skill นะครับโอเคต่อไปลอง skill R ดูนะ ขึ้นมา200กว่านะครับโอ้โห ฮิวก็ได้เท่าเดิมครับฮิตละ100เนาะ เดี๋ยวลอง E ใหม่อีกรอบนึง เท่าไหร่ 1,400 นะถือว่าแรงขึ้นเยอะเลยนะครับจากตะกี้644ใช่ไหมนะฮะโอเคต่อไปลอง skill C ดู โอ้มันโดนตัวข้างๆด้วย เดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่นะมันโดนตัวข้างๆด้วยนะฮะประมาณนี้ ประมาณ 1,200 นะถือว่าแรงมากเลยนะครับมันขึ้นมาเยอะนึขึ้นมาเยอะอยู่นะโอเคต่อไปลองตีเลยแล้วกัน damage เท่าไหร่700นะครับ750 7ไม่ใช่700ดิ7,000 7,000 กว่าอีก200ก็ เกือบหมื่นนะครับ damage เกือบหมื่นเลย ulti ลองอีกรอบนึง อันนี้โดนทุกฮิตเลยมั้งนะฮะ ขึ้นมาประมาณ7,500นะ7,500แล้วก็ฮิตสุดท้ายประมาณเท่าไหร่ ตุ้ม 2,400 ก็ เกือบหมื่นนะประมาณ 9,000 กว่านะครับถ้าเกิดโดนทุกฮิตนะครับก็ถือว่า damage คือแบบพุ่งพรวดเลยนะสำหรับตัวนี้นะเกิดมีเข็มขัดนะครับนะ ก็และใครอยากเล่นก็หาเข็มขัดมาได้นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะโอเคต่อไปเราลองแบบใส่เป็นเซตดูนะไลอาแนะนำถ้าเกิดจะใส่ก็เป็นโลกริวคีเนาะก็ใส่ Temporal Time Wave เนาะเป็นเกียร์เริ่มต้นสำหรับมือใหม่ที่ดีมากเลยนะครับอันนี้นะโอเค เดี๋ยวลอง E skill E กันก่อน ขึ้นมา 2,000 เลยนะจาก1,000 กว่านะตะกี้คือแบบแรงขึ้นเยอะอีกรอบนึง2,400 นะครับก็ถือว่าแรงขึ้นเยอะต่อไปลอง skill R นะฮะ จาก200กว่าขึ้นมา300นะครับนี่ แรงมาก <laughs> คือแต่ส่วนใหญ่ skill R เอาไว้ heal นะครับไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะ ยกเว้นเอาไว้ heal นะฮะก็คือเข้ามาในวงมันก็จะ heal ให้นะฮะ โอเคต่อไปลอง skill C ดูนะครับ 2,000 โอ้โหขึ้นมาเยอะเหมือนกันก็ถือว่าแรงขึ้นนะฮะถ้าเกิดใส่ Temporal Time Wrench นะโอเค ไป skill ulti เลยแล้วกันนะ skill V เพราะว่าไม่เป็นการไม่เสียเวลา damage เท่าไหร่ 80,000 แล้วนะฮะ 12,000 ครับ 12,600 12,000 โอ้อีก 5,000 ก็ 17,000 ประมาณ 17,000 18,000 นะครับคือแบบโอ้โหแรงขึ้นเยอะเลยถ้าเกิดใส่เป็นเซตนี้นะครับผมนะก็ตัวนี้เนาะ ถ้าเกิดใครแบบพี่ทำไมพี่ไม่ใส่อันนี้อะไรนะ ชิปนี่ smart chip อ่ะคือแบบมันไม่ค่อยแรงเท่าใส่เข็มขัดตัวมันเองนะผมแนะนำ เห็นไหม damage คือเบา เบามากเลยนะถ้าเกิดไม่ใส่เข็มขัดนะครับเดี๋ยวลอง ulti ให้ดูว่าเท่า ใส่เข็มขัดไหม นี่นะครับ 1,300 นะครับคือแบบเบาแถมมันเวลาระเบิดก็ยังเบากว่าใส่เข็มขัดนะคือแบบพวกไรเดอร์อะครับถ้าเกิดมีเข็มขัดมันควรใส่เข็มขัดของมันนะเพราะว่าเข็มขัดของมันจะบวก damage ดีกว่าใส่อันอื่นนะครับผมยกเว้นว่าจะมีเข็มขัดดีๆอย่างเช่น ของอะไรสักตัวที่มันบวก all stat เยอะๆนะครับประมาณนั้นนะก็ถ้าเกิดเป็นไรอาก็ใส่ น่าใส่เซตของมันแล้วนะครับอันนี้นะครับแมนต้า โอเคก็น่าจะเป็นเซตประมาณนี้นะสำหรับไรอานะครับถ้าเกิดใครอยากเล่นก็หาเซตประมาณนี้นะครับ Temporal Time Wrench ผมก็สอนหาไปแล้วเนาะสำหรับไรอาก็ไป craft นี้ได้ในยิมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับนะใครขอโลกอื่นก็รอกันนานเลยนะ <laughs> ผมจะพยายามทำโลกริวคีให้จบก่อนนะค่อยไปทำโลกอื่นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับบายจ้าเจอกันครับผม